สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังกับช่วงอร่อยในบ้านนะฮะวันนี้เป็นเมนูค็อกเทลครับผมค็อกเทลระดับ1ดาวทำง่ายครับผมสกูรไดเวอร์นี่เลยครับ ที่แปลว่าไขควงครับผม มีประวัติความเป็นมายังไงทำยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ไม่ทำการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ ยี่ห้ออะไรเราไม่สนใจไม่สำคัญครับผมเป็นคลิปสอนทำอาหารและเครื่องดื่มครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน มีแค่2ตัวนี้นะครับรวมกับน้ำแข็งนะครับผมก็คือ มีวอดก้านะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่สำคัญนะครับแล้วก็ น้ำส้ม น้ำส้มนี้นะฮะขอเป็นน้ำผลไม้แท้นะครับเราไม่เอาพวกน้ำส้มที่เป็น น้ำหวานนะฮะ โอเคครับแล้วก็น้ำแข็งครับผมใช้เพียงเท่านี้แหละครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เราได้แก้วมาแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มจากการเติมน้ำแข็งก่อนได้เลยนะครับผม ลงไปเลย ครับผมพอเราน้ำแข็งเสร็จแล้วนะฮะ โอเคครับเราเริ่ม ต่อด้วยวอดก้าเลยครับผม วอดก้านี้นะฮะเราขออยู่ประมาณ 40 ซีซีเลยนะครับผม หรือประมาณ1ช็อตใหญ่ครับ มา ลงไปเลย นะครับ ทีเนี้ย <coughs> ในส่วนของน้ำส้ม น้ำส้มนะครับ เอาละ เอาละครับ <coughs> เราใส่ไปเลยครับ3ส่วน ประมาณนี้ ทีนี้คนครับ โอเค เสร็จแล้วตกแต่งประดับด้วยส้มนิดหนึ่ง ครับผมเรียบร้อยแล้วครับสกูรไดเวอร์ของเรา ง่ายไหมครับ หอมอร่อยด้วยนะครับ ลองทำทานดูแล้วจะติดใจใครก็ชอบครับ ครับเป็นไงครับกับคลิปสั้นๆของเราวันนี้ ง่ายไหมครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ เราหาซื้อง่ายเห็นไหมฮะ เราสามารถ ซื้อทุกอย่าง ในเซเว่นได้เลยครับผม แต่เป็นเมนูระดับโลกนะครับ รู้จักกันทุกประเทศ แต่ว่ามันหอมอร่อยมีดีครับผม จริงๆอ่ะใครที่เคยทานก็จะรู้ว่ามันสดชื่นแล้วมันก็หอมอร่อยทานได้เรื่อยๆคือทานจนไม่รู้ตัวครับผม อยากให้ลองทำกันดูครับเพราะว่าอันเนี้ยส่วนผสมหลักเนี่ยใช้แค่นี้เองฮะ แล้วอะไรก็ <coughs> เป็นอะไรที่สามารถหาซื้อตามเซเว่นได้นะครับ ใกล้บ้าน ฮะแล้วก็ทำง่ายแล้วไม่ต้องบอกสูตรนี่ทำให้เพื่อนทานนี่เพื่อนติดใจกันทุกคนครับผม โอเคครับเราพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่ายby กังในคลิปถัดไป ฮะส่วนจะเป็นอะไรจะพาไปที่ไหนเราติดตามชมนะครับอ๋อรักกันชอบกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับกับอร่อยง่ายby กังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ